ກາບທັກทาย ສຳບາຍດີເດີ້ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน ในวันนี้นะคะ พวกเราก็มาอัปเดตเรื่องแผ่นดินไหว ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยจ้า
ไทยตึกถล่มเพียงแค่ตึกเดียว พวกพี่น้องมหาอำนาจไทยยังมาขนาดนี้ ถ้าไทยทำสงครามกับบางประเทศ จะมีใครมาช่วยบ้าง ลองคิดดู ทำเอาเพื่อนบ้านของไทยหลายประเทศได้เห็นถึงความสำคัญของประเทศไทยที่มีต่อกับประเทศมหาอำนาจ ดังที่เรารู้กันดีว่าเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเกิดมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งจะว่าไปแล้วก็มีตึกถล่มแค่เพียงตึกเดียวเท่านั้น แต่ความเสียหายก็มีเยอะ และก็ทำให้มีผู้คนที่เสียชีวิตและก็ข้าวของเสียหาย แต่มันบ่งบอกถึงความสำคัญที่ประเทศมหาอำนาจมีต่อประเทศไทย พวกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ รีบเข้ามาช่วยประเทศไทยอย่างเร่งด่วน หลังทราบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย และก็ยังมีประชาชนหลายประเทศเข้ามาร่วมให้กำลังแรงใจประเทศไทยต่อกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้มีประเทศสหรัฐอเมริกาได้ส่งทหารและก็ผู้เชี่ยวชาญชำนาญงานและเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้ามาช่วย และก็ยังมีประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน และก็ประเทศอิสราเอล และก็มีประเทศอื่นๆตามลำดับ ซึ่งมันได้บ่งบอกถึงความสำคัญที่ประเทศไทยมีต่อกับประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะมีเพียงแค่ตึกถล่มเพียงแค่ตึกเดียวเท่านั้น เมื่อเทียบใส่กับประเทศพม่าแล้ว ก็เห็นได้ว่าประเทศพม่านั้นมีความหนักหน่วงมากที่สุด ซึ่งก็ได้มีพี่ๆ FC นะคะทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ตึกถล่มในไทยแค่ตึกเดียว ถ้าหากเกิดมีการทำสงครามกับบางประเทศขึ้นมา ลองคิดดูว่าประเทศมหาอำนาจเหล่านี้เขาจะสนับสนุนประเทศไทยขนาดไหน ก็ดังที่เราทราบกันดีว่าประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน รัสเซีย และก็ประเทศอื่นๆ ต่างก็เป็นมิตรกับไทย และพวกเขารักเคารพคนไทยเปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องกัน ยกตัวอย่างก็คือประเทศจีน เขามองว่าถึงแม้ว่าไทยกับจีนจะไม่มีชายแดนติดกัน แต่ว่าพวกเขานั้นก็นับถือประเทศไทยเปรียบเสมือนพี่น้อง และก็รักคนไทยเปรียบเสมือนพี่น้องกัน และคอยให้ความสำคัญไทยไม่น้อยกว่าชาติมหาอำนาจอื่นๆ เพราะว่าไทยกับจีนก็เคยมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่น คนไทยกับคนญี่ปุ่นก็มีความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และรักกันเปรียบเสมือนมิตรแท้บ้านพี่เมืองน้อง คอยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถึงคราวที่ญี่ปุ่นลำบาก ไทยก็ยื่นมือเข้าไปช่วยประเทศญี่ปุ่น นับได้ว่าเป็นอันดับที่ 3 ของโลกเลย ที่ไทยได้ช่วยเหลือคนญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นเองก็เห็นถึงความสำคัญ ถึงคราวที่ไทยลำบาก ก็พร้อมใจกันที่จะสนับสนุน และก็คอยให้ความช่วยเหลือไทยอย่างเต็มที่ โดยไม่มีข้อแม้ เพราะว่าพวกเขานั้นต่างก็สำนึกในบุญคุณที่คนไทยเคยมีน้ำใจต่อกับคนญี่ปุ่น ซึ่งก็เรียกได้ว่าคนไทยกับคนญี่ปุ่นมีนิสัยคล้ายๆ กัน และพวกเขารักแพงกันดี จึงพร้อมที่จะสนับสนุนและคอยให้ความร่วมมือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และต่อมาก็คือประเทศรัสเซีย ท่านปูตินผู้นำรัสเซีย นั่นถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญคุณต่อกับรัสเซียมาก ที่รัสเซียมีข้าวสาลีกินอยู่ทุกวันนี้ และสามารถส่งออกไปขายทั่วโลก ก็เพราะคนไทยและบุญคุณของพ่อหลวง ร.9 และประชาชนคนไทยทุกคนที่คอยแนะนำแนวทางให้กับคนรัสเซีย จึงทำให้พวกเขากินดีอยู่ดีได้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งความสัมพันธ์ไทยกับรัสเซียก็มีกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นกัน และท่านปูตินก็รักและเคารพพ่อหลวงของคนไทยมากด้วย ซึ่งเขาก็รักประเทศไทยเปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องกัน พร้อมที่จะสนับสนุนและคอยให้ความร่วมมือช่วยเหลือในยามที่ไทยลำบากโดยไม่มีข้อแม้ เพราะว่าท่านปูตินเห็นถึงความสำคัญที่คนไทยนั้นเคยมีบุญคุณต่อกับประเทศรัสเซีย และต่อมาเมื่อพูดถึงประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ดังที่เรารู้กันดี ประเทศอเมริการักประเทศไทย ให้ความสำคัญกับประเทศไทยไม่น้อยไปกว่าประเทศมหาอำนาจอื่นเช่นกัน เพราะว่าประเทศเดียวที่อเมริกาเสียไม่ได้ก็คือประเทศไทย เท่าไหร่อเมริกาก็จ่ายโดยไม่มีข้อแม้ ก็ดังที่เรารู้กันดีว่าประเทศไทยมีความสำคัญต่อกับประเทศสหรัฐอเมริกามากน้อยแค่ไหน มันจึงบ่งบอกได้ถึงความสำคัญที่อเมริกาเสียไม่ได้ก็คือประเทศไทย อเมริกามีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งต่อกับประเด็นนี้มันก็เลยทำให้เพื่อนบ้านของไทยต้องตะลึง แผ่นดินไหวอยู่ที่ไทย ตึกถล่มเพียงแค่ตึกเดียว พี่น้องมหาอำนาจไทยยังมากันขนาดนี้ ถ้าไทยทำสงครามกับบางประเทศขึ้นมาจริงๆ จะมีใครมาช่วยประเทศไทยบ้าง ลองคิดดู นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ และนี่ก็ทำให้เรารู้ถึงความสำคัญของคนไทยและก็ประเทศไทยที่มีต่อกับประเทศมหาอำนาจโลก ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน รัสเซีย และก็สหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยกับประเทศอื่นๆ นั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าประเทศไทยนั้นต่างก็เป็นมิตร เพราะว่าทุกคนต่างก็รักประเทศไทยและรักคนไทย และคนไทยก็เป็นคนที่เข้ากันได้กับทุกประเทศมหาอำนาจ และก็ทุกประเทศในอาเซียน เพราะคนไทยเป็นคนที่จริงใจ คอยสนับสนุน และก็ให้การช่วยเหลือทุกประเทศ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศใดก็ตามที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก คนไทยก็จะยื่นมือเข้าไปช่วย เพราะความใจดีมีจิตใจเอื้อเฟื้อของคนไทยจึงทำให้เข้ากันได้กับทุกประเทศ และทำให้หลายประเทศนั้นรักประเทศไทยก็เพราะแบบนี้นั่นเอง
ก็เป็นคลิปวิดีโอที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกคนได้ฟังกันนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังแห่งใจส่งไปให้ทุกๆ คนที่ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะทุกท่าน ท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่า FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆ ท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย